รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วิชาพัฒนาอาชีพให้มีอยู่มีกินอช 11003 ระดับประถมศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ศักยภาพธุรกิจ แนะนำการศึกษาศักยภาพธุรกิจ เรียนรู้เกี่ยวกับการตรวจสอบ และวิเคราะห์ธุรกิจเพื่อค้นหาโอกาสและความเสี่ยงที่มาพร้อมกันในตลาด การกำหนดแผนการพัฒนาธุรกิจ วางแผนการพัฒนาธุรกิจของคุณ โดยนำเสนอวิธีและกลยุทธ์เพื่อสร้างความสำเร็จและความยั่งยืน กลยุทธ์การตลาด เรียนรู้วิธีการสร้างและปรับแต่งกลยุทธ์ตลาดของคุณเพื่อเติมเต็มโอกาสในตลาด วิเคราะห์กลยุทธ์ ระบุวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่ต้องการให้กับธุรกิจ วิเคราะห์และแบ่งปันทรัพยากรที่มีอยู่เพื่อสนับสนุนกลยุทธ์ ออกแบบและพัฒนากลยุทธ์ที่เหมาะสมกับธุรกิจของคุณ ความหมายความสำคัญความจำเป็นของการพัฒนาอาชีพ ความหมาย การพัฒนาอาชีพเป็นกระบวนการเตรียมความพร้อมและการเติบโตที่ต้องการสำหรับการประกอบอาชีพในอนาคต ความสำคัญ การพัฒนาอาชีพช่วยเพิ่มศักยภาพทางอาชีพ และเตรียมความพร้อมในการแข่งขันในตลาดแรงงาน ความจำเป็น เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีการพัฒนาอาชีพเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อปรับตัวให้สอดคล้องกับแนวโน้มใหม่ ความจำเป็นและคุณค่าของการวิเคราะห์ศักยภาพธุรกิจ ความจำเป็น การวิเคราะห์ศักยภาพธุรกิจช่วยให้เราเข้าใจและสอบถามด้านต่างๆ เพื่อทำให้เกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้งกับรายละเอียดภาพรวมของธุรกิจทั้งหมด คุณค่า การวิเคราะห์ศักยภาพธุรกิจช่วยให้เราเข้าใจคุณค่าทางเศรษฐกิจของธุรกิจและเป้าหมายที่ต้องการในระยะยาว การวิเคราะห์ตำแหน่งธุรกิจ การวิเคราะห์ตำแหน่งธุรกิจช่วยให้เราเข้าใจลักษณะของตลาดและประสบการณ์การจัดการธุรกิจ การวิเคราะห์ตำแหน่งธุรกิจ ระยะเริ่มต้น ระยะเริ่มต้นเป็นระยะเริ่มต้นของการทำธุรกิจจึงต้องมีการพัฒนาให้ธุรกิจอยู่ได้เป็นระยะที่ผู้ประกอบการจะต้องประชาสัมพันธ์สินค้าและบริการให้ลูกค้ารู้จัก ระยะสร้างตัว ระยะสร้างตัวเป็นระยะที่ธุรกิจเติบโตมาด้วยดีมักจะมีคนจับตามองพร้อมคำถาม ระยะทรงตัว ระยะทรงตัวเป็นระยะที่ธุรกิจอยู่นิ่ง ไม่มีการขยายตลาด ไม่มีการพัฒนา สืบเนื่องมาจากระยะที่ 3 ที่มีผู้ประกอบการอื่นๆ ทำตามจึงทำให้มีส่วนแบ่งของตลาด ระยะตกต่ำหรือสูงขึ้น ระยะตกต่ำหรือสูงขึ้นเป็นระยะที่ถ้าไม่มีการพัฒนาธุรกิจก็จะอยู่ในขาลง ถ้ามีการพัฒนาธุรกิจจากระยะทรงตัวก็จะทำให้ธุรกิจอยู่ในขาขึ้น การวิเคราะห์ศักยภาพธุรกิจบนเส้นทางของเวลา การวิเคราะห์ศักยภาพธุรกิจบนเส้นทางของเวลาเป็นการวิเคราะห์ศักยภาพ ธุรกิจตามระยะเวลากับขั้นตอนการทำงานในอาชีพ การจัดทำแผนพัฒนาการตลาด การกำหนดทิศทางการตลาดเป้าหมายกลยุทธ์ในการขยายอาชีพ การทำธุรกิจไม่ว่าจะทำระดับใดจำเป็นต้องมีทิศทาง ให้มองเห็นผลสำเร็จภาระงาน ที่จะต้องทำและกลยุทธ์สู่ความสำเร็จ ใช้เป็นความคิดสู่การปฏิบัติจริง จะทำให้เราวางธุรกิจอยู่ในความพอดี ไม่ใช่ทำไปคิดไปลงทุนไปอย่างไร้ทิศทาง จากแผนทำให้มองเห็นรับการกำหนดทิศทางกลยุทธ์การขยายอาชีพประกอบด้วย 1. การเขียนทฤษฎีธุรกิจประกอบด้วยวิสัยทัศน์ ที่ต้องการให้เกิดอย่างมีความพอดี และพันธกิจสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ 2. การคิดเขียนกลยุทธ์หรือวิธีการสร้างความสำเร็จตามพันธกิจ ซึ่งจะมีเป้าหมายอย่างชัดเจน 3. การคิดเขียนแผนกลยุทธ์ด้วยการนำเป้าหมายกลยุทธ์มาวิเคราะห์ให้มองเห็นตัวบ่งชี้ความสำเร็จปัจจัยนำเข้าที่สำคัญ และกิจกรรมที่จำเป็นต้องทำเป็นแผนทิศทางไปสู่ความสำเร็จของการดำเนินธุรกิจ ที่ปรึกษา นายภูริพัฒน์ ศรีแจ่ม รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสุพรรณบุรี ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการสำนักงานสกร.จังหวัดสุพรรณบุรี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.อำเภอเมืองสุพรรณบุรี